Hi everyone นี่ข้างนอกนะ ดูนั่งอยู่ข้างนอก เป็นใส่หัวหมี แล้วก็ใส่ไมโครโฟน ไม่รู้ว่ามันจะดังยังไง แต่ว่าเราเปิดดูแล้วนั่นก็คือมันจะต้องมีไฟสีฟ้าขึ้น แล้วก็ติดไว้ตรงนี้ หาที่ติดเอาแล้วกัน แต่ว่าหนาว <laughs> นี่เห็นไหม นี่นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุมชนที่เราอยู่ มันก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็ก แล้วก็มีตึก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  ต้นไม้เริ่มแห้งหมดละ อยากจะเดินบ้างอ่ะ จะเดินไปไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะไปตรวจโควิดด้วยอ่ะ อากาศหนาวนะ ต้องใส่หู ต้องใส่หมวกเพราะว่าหูเย็นน่ะ แล้วก็เลยใส่นี้ลงมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย วันนี้ลมไม่มีเลยไม่รู้ว่าไอ้ไมค์ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ป่ะ นี่ คิดว่าน่าจะดูดเสียงได้ดีอยู่ เพราะว่ามันอยู่ใต้เรา แล้วเสียงไอโคเรามันก็จะอยู่ ระยะประมาณเนี้ย เออ ถ้าอยู่ไว้ใต้คอหน่อยก็น่าจะดี แต่อันนี้ก็คือใส่ผ้าพันคอ มันก็จะติดคอ หนาว น่ารักไหม มีความน่ารักว่ะ <laughs> จะไปตรวจโควิด จะไปด้วยป่ะล่ะ เออ เดี๋ยวจะลองพาไปตรวจโควิด ตอนนี้กี่โมงละ กันสั่นค่อนข้างดีนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงห้าสิบสาม แฟนบอกว่าอย่าไปหาถือกล้องแล้วก็เดินคุย คนจีนเขาจะมองเรา แคร์ตรงไหนอะ <laughs> เออ แคร์ตรงไหน <laughs> บอกแก เออ เฮ้ย ได้ไมค์ลอยแล้วก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยววันหลังจะไปทำ แต่ที่จีนอะลมแรงมาก แรงแบบแรงแรงแรงจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปนู่นนะ เดี๋ยวแฟนเราจะบอกว่า เฮ้ย โย่เดินเดินเดินแล้วก็ ถือโทรศัพท์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ ก็เป็นคนแปลกๆอย่างหนึ่งคือ ถือโทรศัพท์แล้วพูดคุยคนเดียว <laughs> นี่มีแมวเหมียวด้วย เมียวเมียว เห็นแมว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปตรวจโควิดก่อนเดี๋ยวกลับมา นี่ นี่ก็ถนนอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี ไปตรวจโควิดเลยนะ วันนี้แดดแรงมาก แต่อากาศดีแล้วแดดแรงเพราะมันไม่หนาว มีแดดอุ่นๆ นี่ก็ใช้ไทพอดธรรมดา ไม่มีกันสั่นอะไรเลยนะ อันนี้คือเดินปกติเลย ดูดิมันจะสั่นไหม แต่เอาจริงๆ iPhone สิบสาม Pro ชอบอย่างหนึ่งมันมีกันสั่นให้เรา โดยที่มันไม่เชคเท่าไหร่ เท่ากับ iPhone เอ็กซ์ เอส นะ คือเชคมาก นี่นี่คือตู้ตรวจ ตู้ตรวจโควิด เราจะไปดูเวลาว่าเวลาเปิดกี่โมง น่าจะบ่ายโมงมั้ง นี่อากาศดี ดีมาก อ๋อ เปิดบ่ายสอง บ่ายเก้าโมง ห้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ บ่ายสอง ถึงประมาณทุ่มหนึ่งไหม หกโมงปะ เออ ประมาณหกโมง นี่ก็คือต้องสแกน คิว อาร์ code ของจีน นี่แหละ บ่ายสองอะ ถึงจะตรวจได้อะ วันนี้อากาศดีมากเลยอะ ที่จีนก็จะมีตึกเรียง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 กันอย่างเงี้ย ปกติที่อยู่จีนก็จะประมาณอย่างนี้แหละ สี่แยกอะ วันนี้ฟ้าสวยมากเลย ท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก โอเค สงสัยต้องเดินกลับไปห้อง แล้วค่อยลงมาใหม่ตอนบ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ ห้า ตอนเย็นก็ได้ค่อยจะมา แต่ตอนเย็นก็จะหนาวหน่อย นี่อากาศดีจริง ชอบที่ iPhone สิบสาม มีกันสั่นนะ จริงๆ รุ่นใหม่ๆนะมีกันสั่นหมดแหละ อันนี้คือถือปกติมันก็ไม่ได้สั่นมากขนาดนั้น แต่ถ้าใช้ เอ็กซ์ เอส นี่คือสั่นจนแบบเห็นได้ชัดเลยอะ นี่ก็คือหมู่บ้านที่เราอยู่ จะมีรถจอดจอดจอดมันเป็นแบบหัวมุมพอดีเลยอะ นี่ นี่ตึกที่เราอยู่ ก็อยู่ชั้นสองประมาณนี้ วันนี้อากาศดี โอเค ไปละ